อายลิงวิชั่นฉลองความสำเร็จฝ่าวิกฤตโควิด -19 ดันยอดขาย IC Berlin โตอันดับหนึ่งแห่งเอเชีย หมากปริญร่วมเปิดตัว YOUNG Collection ครั้งแรกในโลก ที่ KT Optic เมกาบางนา บริษัทไอลิงวิชั่นจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแว่นตาชั้นนำระดับโลก ฉลองความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ หลังฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจและสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ดันยอดขายดี สร้างกำไรสวนทางภาวะเศรษฐกิจถดถอย ขึ้นแทนผู้นำเข้าแว่นตา functional brand IC Berlin อันดับหนึ่งแห่งเอเชีย พุ่งเป้าทำยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลก เน้นกลยุทธ์ชูคุณภาพสินค้า สร้างความเชื่อมั่นทันสมัย และไม่พัง พร้อมเปิดตัว IC Berlin YOUNG Collection ครั้งแรกในโลกที่ศูนย์แว่นตา KT Optic เมกาบางนา โดยมีพระเอกหมากปริญสุภารัตน์ brand ambassador IC Berlin ร่วมงานด้วยค่ะ
ครับวัตถุประสงค์ของงานวันนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดตัวแว่นตา IC Berlin นะครับรุ่น Young Collection นะครับ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย แล้วก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะร้านKT Optic สาขาเมกะบางนาครับ
ความพิเศษของการจัดงานในวันนี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
สินค้าของ Young Collection เราเปิดตัวในวันนี้เป็นสินค้าที่ทาง IC Berlin ออกแบบมาเพื่อที่จะ สร้างตลาดให้กับผู้บริโภคนะครับของแบรนด์เนี่ยนะให้มีฐานกว้างขึ้น มีอายุยาวขึ้นมีอายุประมาณสักนะครับเริ่มต้นประมาณ 18 19 20หรือนะครับ คนผู้บริโภคเก่า แฟน IC Berlin ที่อาจจะมีอายุมากขึ้นแล้วนะครับเพราะแบรนด์นี้ก็มาอยู่เมืองไทยประมาณ 10-20 ปีนะครับอยากจะได้สินค้าอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้เขารู้สึกถึงแม้เขา มีความรู้สึกว่าอายุมากในภายนอกแต่ยัง at heart นะครับ
และทาง KT ล่ะคะวันนี้ที่ทาง IC ได้มาเปิดตัวเป็นไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง partner นะครับทางคุณประพันธ์แล้วก็ทางน้องหมากนะครับ ที่ได้มาร่วมเปิดตัว New Collection เป็น Collection ที่ยังที่เราทั่วโลกไม่เคยเห็นเห็นที่นี่ที่แรกนะครับแล้วก็พร้อมการ จัดแคมเปญที่หลากหลายให้กับทาง consumer เช่น ใครที่ซื้อแว่น IC Berlin ที่ KT Optic วันนี้ก็จะได้รับ gift ได้รับเสื้อที่พร้อมลายเซ็นของน้องหมากจำนวน 50 ตัวนะครับ limited มากๆนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วหมากล่ะคะได้เห็นคอลเลคชันใหม่แล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ๊ยก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากเลยก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าแบบนี่ที่นี่เป็นที่แรกของโลกนะครับภูมิใจมากๆเลยก็ได้สัมผัสแล้วก็ได้ใส่แล้วครับผมก็ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ IC Berlin อยู่มากๆเลยก็คือความเบาของน้ำหนักแล้วก็ดีไซน์ของเขายังคงความเป็น IC Berlin ได้ชัดเจนมากๆนะครับผมถ้าใครที่เป็นแฟนหรือว่าใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วผมว่าควรเข้ามาชมนะครับ
คุณมาดูพันค่ะในสถานการณ์โควิดช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีเทคนิคยังไงคะที่ทำให้ตัวแบรนด์ของเรายังอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ
คงไม่ต้องพูดถึงก่อนโควิดนะครับเราพูดถึงตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ทางบริษัทได้ตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาดนะครับ หนึ่งในที่สำคัญที่สุดกลยุทธ์ของเราคือการมีน้องหมากนะครับเป็น brand ambassador นะครับผมคิดว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น2 ปีที่เกิดการท้าทายอย่างมากนะครับ ในแง่ของการตลาดการขายของการจำหน่ายสินค้านะครับเราก็ทราบกันดีเกิดการล็อกดาวน์นะครับเกิดการถดถอยทางเศรษฐกิจ เกิดการถดถอยทางด้านงบการตลาดต่างๆเกิดการถดถอยของ พ่อค้าแม่ค้าที่ล้มหายตายจากไปในธุรกิจต่างๆแต่ทางบริษัท iLink Vision เนี่ยเล็งมองถึงว่าโอเคละนี่จริงๆแล้วถ้าเราต้องมองอีกนอกกรอบ มองอีกด้านหนึ่งคือว่ามันเป็นโอกาสอันดี ที่ทางแบรนด์ IC Berlin เนี่ย จะต้องเข้าเกียร์ 5 เกียร์ 9 เกียร์ 10 นะครับให้เต็มที่เลยเพราะว่า แบรนด์อื่นไม่ทำอะไรละ เราต้องทำอะไรให้กับแบรนด์ เพราะว่าตอนนี้โอกาสที่คนอื่นจะเห็นเราชัดขึ้นเพราะจะไม่คู่แข่งจะไม่ทำอะไรกันละ เราเลยตัดสินใจว่าเราต้องมี brand ambassador เข้ามาเพื่อเสริมภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์นี่นะ ให้กว้างขึ้นกับผู้บริโภคคนใหม่ นะครับที่บางครั้งเขาอาจจะไม่ถูกกระทบกับด้วยเศรษฐกิจ แต่ยังไม่รู้จักแบรนด์ แต่พอเจอคุณหมากใส่ เอ้ยแบรนด์อะไรเนี่ย ใส่แล้วเท่ ใส่แล้วหล่อเอ้ย
หวังว่าจะเป็นสื่อกลางที่ดีให้กับทุกๆท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นั่นคือ กลยุทธ์ที่เราคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแบรนด์ IC Berlin แน่นอนก่อนโควิดมาเนี่ยแบรนด์ IC Berlin แข็งแรงอยู่แล้วในประเทศไทยผมมองนะฮะ เป็นสินค้าระดับพรีเมียมที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในประเทศไทย แต่พอโควิดเข้ามาเนี่ย ทุกคนกระทบกันหมด IC Berlin ก็กระทบด้วยเหมือนกัน ฉันใดฉันนั้นแต่เรามองว่าเราอยู่เฉยๆไม่ได้ให้มันตกไปเรื่อยๆ จะต้องมีอะไรบางอย่างเพื่อดึงตลาดกลับคืนมาเพราะก็ยังมีผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่ยังมีปัจจัยในการจ่าย ที่อาจจะมันกระทบน้อยหน่อยแต่ยังได้สินค้าที่มีคุณภาพ สินค้าที่เขาคิดว่าคุ้มค่ากับการเงินลงทุนช่วงที่หามายากนะครับเพราะนั้น น้องหมากนะครับเป็น brand ambassador ให้เราเนี่ย มาจุดเสริมภาพลักษณ์แล้วก็ปิดจุดอ่อนของแบรนด์นะครับให้แข็งแรงให้เด่นขึ้นเหมือนกับ อะไรฮะ ดอกบัวดอกเดียวที่วนอยู่เหนือน้ำแล้วที่อื่นดอกบัวอื่นไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้คือจุดเด่นของแบรนด์
Star Rising ขึ้นมา
อ๋อขอบคุณครับพี่
ฝากค่ะผู้บริหารชมขนาดนี้รู้สึกไงบ้างคะ
<laughs> ไม่รู้ทำตัวยังไงเลยครับก็จริงๆขอบคุณมากๆเลยที่เอาผมมาเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ระดับโลกแบบนี้นะครับแล้วก็จริงๆก็ต้องบอกก่อนเลยว่า
ครับ
ไม่ได้อวยหรืออะไรนะเราก็เป็นแฟนของ IC Berlin อยู่แล้วเวลาเข้าร้าน แว่นต่างๆเนี่ยผมก็พุ่งไปหา IC Berlin ด้วยดีไซน์ของเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับก็ดีใจมากที่ได้มาเป็น brand ambassador ร่วมกับพี่แอฟด้วยนะครับ
ใช่ครับเรื่องมันใช่ครับใช่ครับ
แล้วทาง KT Optic จะมีโปรโมชั่นอะไรคะฝากถึงคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
ครับก็ ต้องบอกกันนะครับว่า IC Berlin ที่ KT Optic เนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่า1เรามีคอลเลกชันที่หลากหลายกว่าที่อื่น นะครับแล้วก็เรา เป็น ช็อปที่เวลาจะ launch new collection ก็จะมา launch ที่เราก่อนนะครับแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นสำหรับ consumer ในช่วงนี้นะครับอย่างที่กล่าวไว้ว่าคือเป็น สำหรับเดือนนี้นะครับเป็นการซื้อแว่น IC Berlin พร้อม เสื้อ IC Berlin พร้อมลายเซ็นของน้องหมากนะครับ ในส่วน service เราก็ยังพร้อมที่จะยินดีแล้วก็บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเมกะบางนาหรือสาขาอื่นๆในประเทศไทย200สาขานะครับอยากซื้อ IC Berlin ที่อื่นมาใช้บริการที่ KT Optic เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนแป้นจมูกหรือล้างทำความสะอาดเรียนเชิญนะครับฟรีทุกรายการนะครับ ครับผม